เต้ว
เอามาให้ฉันทำไม
เผื่อคุณแป้งจะเก็บเอาไว้ไงครับ ไว้หอมเช้าหอมเย็น ชื่นใจนะครับ
ใครจะไปอยากได้ของของนาย
อุ๊ย ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมหัวอุ๊ย โน
สมหน้า
โอ้ยอุตส่าห์เล่นด้วยมาตีหัวเราอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่าเศร้าน่าเศร้า แน่ นี่ตีหัวผมโนแค่เนี้ย ถึงกับน้ำตาตกในเลยล่ะครับคุณ
อยากโดนอีกไหม
เออไม่เอาแล้วโอ้โหเล่นด้วยแค่นี้ไม่มีอารมณ์ขันเลยเอ๊ะเอ๊ะ <laughs>